มาแล้วครับ ปูสดๆมาแล้วนะครับ สนใจ inbox มาเลยนะครับนะแจ้งที่อยู่ นะครับ แจ้งที่อยู่มานะครับ อยู่ที่ไหนเดี๋ยว ปูกับหอยไปปล่อย นะครับ ไม่ปล่อยครับ ปูม้าลูกปูม้ากับหอย ฮะ ที่สะพานครับ นี่จะเอาไปปล่อยตัวเล็ก อันนี้ก็ลูกปูม้า ครับผมเอามาปล่อยประจำ นี่น้อยเอาไหนปู แก่ยังนี่เนี่ยที่มีไข่เนี่ย เอาหนังยางออกแล้วเหรอเอามา เราจะเอาปูไข่
ไม่มีเลยเนี่ย
นี่ไงไข่เต็มอยู่นี่
เออไม่มีไข่ได้ไงล่ะ
นี่ไข่เต็มอยู่นี่เป็นตัวแล้วเนี่ยยายน้อยนี่
มีไข่ ไข่ยังออกไม่หมดเลย
โอ้ โหนี่
ไม่หมดก็ไปปล่อยทั้งนั้นนั่นแหละ ยังไม่ได้ตัดที่ตั้งนานเนี่ย
มันออกหมดยัง
หมดที่ไหนอ่ะตรงนี้
เอามาเลยเอาไปปล่อยทั้งนั้นน่ะ
เอาตัวไปปล่อยเหรอ
ปล่อยทั้งตัวนั่นแหละ
เอามาเลยมาเลยเอามาใส่นี่เดี๋ยวไปตัดปล่อยนู่นเนาะ
เออเนาะ
เอามาเลยยกถังมาเลย
ยกมายกมา เดี๋ยวจะไปปล่อย เดี๋ยวให้มันไปสลัด
สวัสดีครับนะครับผมวันนี้เรา จะมาทำการคัดแยกปูไข่ นะครับไข่นะครับปูไข่นอกกระดองนะครับเราก็จะเอากลับไปปล่อยคืนสู่ท้องทะเลนะครับส่วนที่เราขายได้ที่เราแยกออกมาแล้วเราก็จะมาใส่ ออกปั๊มนะครับ เพื่อที่เอาไปจำหน่ายนะครับส่วนปูไข่เราก็จะมาคัดแยก ไซส์ออกนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปปล่อยอย่างเช่นนี้ครับ ปูไข่นะครับ หลายๆตัวที่เป็นปูไข่นะครับเราก็จะไปปล่อยกลับคืนสู่ทะเล นะครับคัดแยกออกนะครับ ก็หากินเชิงอนุรักษ์นะครับ เพื่อวันข้างหน้าเพื่อลูกหลานนะครับผมทั้งไข่ดำทั้งไข่เหลืองนะครับอันไหนที่มีเป็นปูไข่นะครับเราจะเอากลับคืนสู่ทะเลให้หมดนะครับเพื่อ
ธรรมชาติ
เอามีดไปตัด
วันข้างหน้า
ไอ้นี่ไปไว้ไหนหมดวะเนี่ยลูกมันน่ะ
เชือก
นะครับส่วนผู้กองเราก็จะเอาไปด้วยกันนะครับ
ก็ร่วงอยู่แถวนั้นน่ะ
เนี่ยอันนี้ถังนึงไงยายน้อย
ลองดูครับ
นะครับก็เราก็จะเอา ปูไข่นอกกระดองไปปล่อยกันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเราเอาไว้กินวันข้างหน้าเนาะแม่เนาะ
ตัวนี้น่าจะตายนะตัวนี้ตาย
ตายยังดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ เอาหนังยาง
มีดยายน้อยอยู่ไหน
ยายน้อยมีดอยู่ไหน นี่แม่
เดี๋ยวดิแกะไปเลยก็ได้จะได้เอาไปปล่อยมั่ง
พักผ่อนมั่ง
นะครับ ก่อนปล่อยเราต้องตัดหนังยางนะครับ
พักผ่อน เครื่องมัน เด็กพักผ่อนได้มั่ง เด็กเองยังว่าเขาใช้ไปทำเนาะ
อ่ะไปเลย
ไป
น้ำก็เต็มกระมัง
ไอ้นู้นหมดแล้วใช่ไหมไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีละแล้วไอ้นี่คือต้ม ตักออก
นะครับ ครับ หอย แล้วก็ปูม้าที่เราจะไปปล่อย นะครับ ไปกันเลยครับ นะครับ เราก็จะมาถึงกันแล้วนะครับ เป็นที่ ครับจะไปปล่อยที่เคยปล่อยนะครับที่เป็นป่าชายเลน ครับวันนี้ก็ได้แม่บ้านมา ครับ หอยเราก็จะอยู่นี่นะครับ ก็จะไป เอาปูกับหอยไปปล่อย นะครับ ไปครับ งั้นเอาปูกับหอยไปปล่อยครับ ปูม้าลูกปูม้ากับหอย ฮะ ที่สะพานครับ นี่จะไปปล่อยตัวเล็ก อันนี้ก็ลูกปูม้าครับผมเอามาปล่อยประจำ โอเคครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะตามเส้นทางนี้ครับ มุ่งสู่ชายเลนะครับ ตามกันไปนะครับ นะครับเราก็ทำไว้เผื่อวันข้างหน้านะครับ เผื่อลูกหลานนะครับ ตามไปเลยครับ ตอนนี้ก็จะ มุ่งสู่โน่นครับเส้นทางทะเลนะครับตอนนี้ก็จะเรียกว่า สะพานพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นป่าชายเลนนะครับ
ป่าชายเลนนะครับแต่เราจะเอาไปปล่อยตรงที่ น้ำลึกๆนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาช่วงน้ำลงนะครับหอยเขา ตัวไหนไปได้เขาก็จะได้ไปไปไม่ได้ ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่ นะครับ ตรงนี้เป็นป่าชายเลน เดี๋ยวเราจะเอาไปปูเอาปูม้าในลงไปก่อน นะ เอาปูม้าลงไปก่อน นะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่เราปล่อยปูม้าเดี๋ยวเอาหอยไปนู่นเดี๋ยวเอาปูลงนี่ไป ลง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 เดี๋ยวมันจะตายซะก่อน ปูนับเป็นล้านตัวเนี่ย เดี๋ยวเผื่อมัน นะครับ เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวหอยส่วนหอยเราก็จะไปปล่อยนู่นนะครับปลายสะพาน ดึงขึ้นมานะเดี๋ยวหักคอรถก่อนวิ่งลงทะเล ไปเลยไปเลย เอาถือเบาๆนี่เดี๋ยวหนักเขาถือเองเอา ไปเลยไปเลยลงมา เรา ปล่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงใกล้ๆชายเลนนี่ นะครับ ตัวนี้เขาก็จะเป็นที่เพาะพันธุ์ ต้นนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศอย่างดีนะครับ ตรงปล่อยตรง ป่าชายเลนนี่แหละ มันตอนนี้ยังไม่เป็นชายเลนนะครับ ก็จะเหมือนกับว่า เขากำลังปลูกป่าโกงกางนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เดินลงมาดิ มาปล่อยมาปล่อย นะครับ ปล่อยเลยปล่อยเลย เดี๋ยวให้แม่บ้านปล่อยนะครับ ปล่อยนี่แหละ นะครับ เขาจะได้อาศัยเกาะตามรากไม้ต้นไม้ฝังกับดินกระทรายนะครับ นี่ครับ มีตัวด้วยนะครับ มีแม่มาด้วยนะครับ นี่ไปแล้วนี่ แม่ไปแล้วค่อยๆเทมาทางนี้เนี่ยจะได้ให้กล้องจับ ให้เห็น มีตัวด้วยปะอันไหนมีตัวนี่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 ค่อยๆเทตรงนี้ นะครับดูตัวนะครับ นะครับ ทั้งไข่ทั้งตัวนะครับ มันยังฟักออกไม่หมดนะครับ แต่เราก็จะเอาทั้งตัวปล่อยไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอ ไปแล้วครับ นู่นครับไป นี่ครับ ไปแล้วครับ ปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย นะครับ ไปนี่ตัวนู่นไปแล้วครับนี่ นี่ครับเห็นไหมครับตัว นะครับ เรารอไม่ได้นะครับ เมื่อวานเอาใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับ แต่ว่าเช้ามาจะได้มันจะบาดหมดนะครับก็เราก็จะมาปล่อย นะครับมันไม่หมดก็เลยต้องเอา แบบนี้แหละครับ ไป ปล่อยเสร็จเดี๋ยวเราไปปล่อยหอยกันต่อนะครับ ไปปล่อยหอยกันต่อ นะครับ ไป เอาตัวรอดให้ดีเลยโอ้โหพอปล่อยแป๊บเดียวดูครับปูดูฝูงปลา โอ้นี่แหละครับมันสาเหตุอย่างนี้แหละครับแต่ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ทำนะครับ เราก็ปล่อยชายนี้แล้วนะครับส่วนมาก นี่ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมพาลงไปดู นี่มาถึงก็เกาะกินเลยสงสัยจะหิว นะครับนี่ยังอยู่นะครับ มันไม่ตายนะครับสงสัยจะหิวนะครับ นู่น ดูครับปล่อยแป๊บเดียวสังเกตลูกปลาดิครับนี่แหละครับ มัน นะครับ ปกติก็ ธรรมชาติโดยธรรมชาตินะครับขนาดเราเลือกดูพื้นที่แล้วนะครับไม่มีปลานะครับพอเราปล่อยมาไม่รู้ลูกปลามันมาจากไหนนะครับ โอกาสที่ว่ามันจะรอดก็50-50นะครับตัวไหนรอดก็ถือว่าเก่งนะครับดู ลูกปลายังอยู่นะครับ ลูกปูก็ยังอยู่ไข่ลูกปูนี่ครับเป็นตัวเล็กๆนี่ครับ นะครับแต่ก็ทำเท่าที่เราทำได้นะครับส่วนแม่ปูอยู่ตรงโน้นนะครับเห็นไหมครับ นี่แม่ปู นะครับ นะครับแม่ปู นะครับส่วนตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับนี่ นะครับ ดูครับ เราเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับลูกปลาไม่รู้มาจากไหน นะครับ ตัวที่ธรรมชาติแล้วนะครับ ครับก็ให้ขบวนการธรรมชาติของเขา ทำงานของเขาเองนะครับผมเราก็ทำได้ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ทำนะครับ ไปกันต่อ ปล่อยหอยกันต่อครับ นะครับส่วนนี้เราจะหอยจะเอาลงไปปล่อยให้มันที่ลึกๆหน่อย นะครับเพราะว่ามันเดินช้านะครับมันไม่เหมือนพวกปู นะครับไปกันเลยครับ เราจะไปปล่อยที่ลึกๆนะครับ ลงไปอีกครับ ไม่รู้จะลงได้แค่ไหนนะครับ ก็ขออนุญาตทหารเขาแล้วนะครับผู้ ที่เขาดูแลอยู่ นะครับเพราะมันหนัก นะครับแล้วผมก็จะเอาไปจอดใกล้ที่สุดจะได้ แบกลง ไปลงสบายๆหน่อย นะครับขออนุญาตเขา ครับตรงนี้ก็พื้นที่ทหารที่เขาดูแลอยู่นะครับ น่าจะลงได้แค่นี้ นะครับเดี๋ยวกลัวเขาจะว่าเอา นะครับ หนักนะครับ ประมาณ30 กว่าโล น่าจะได้นะครับโดยที่น้ำหนัก นะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปล่อย ไปกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สะพานท่าเทียบเรือ ที่หลายๆท่านเคยมาเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้เขาปิดเรื่องโควิดกันอยู่นะครับ ช่วยๆกันนะครับไม่อยากให้มัน โรคมันแพร่ระบาดนะครับก็เลยปิดทำการ หยุดเที่ยวเกาะไปก่อน ไปครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยกลางสะพานเนาะ เขาไม่ให้รถลงมานะครับ มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ หนักก็ ช่วยกันวางเอา นะครับ เพื่อวันข้างหน้านะครับ ไม่ใช่โลกสวยนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้ว มันตัวเล็กนะครับเราก็สมควรปล่อยนะครับถ้ามีเวลาก็เอามาปล่อย นะครับจะถ่ายให้พี่น้องได้ดูด้วยนะครับ การปล่อยตัวเล็กนะครับก็หวังเผื่อว่าข้างหน้าเผื่อมันโตนะครับ โตแล้วก็จะได้กินตัว โตไว้ เอาลงตรงไหนตรงนี้ นี่แหละ มีทรายมีหินอะไรตรงนี้ ยก เอานะครับ ครับกระจายกระจาย โอเคครับผม ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยเล่นแล้วเหนื่อยเลย ปวดหลัง <laughs> โอ้ ก็เป็นว่าเราปล่อย กันเรียบร้อยนะครับโอ้หายใจไม่ทัน หอยเต็มตะกร้าครับประมาณ30 กิโล นะครับเต็มตะกร้าเนี่ยครับ2 คนหิ้วกันมาเพราะว่ารถ เขาให้ลงได้แค่ตรงนั้นนะครับ ก็ตามกฎเกณฑ์นะครับห้ามรถลงสะพานนะครับ เพื่อเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีนะครับเราก็ต้องทำตามหนักยังไงเราก็ต้องเอามาปล่อยที่ลึกๆนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะออกไปหากิน นะครับเพราะว่าตรงนี้น้ำมันไม่แห้งนะครับ ถึงน้ำมันลงแค่ไหนน้ำก็ไม่แห้งตัวไหนที่เชื่องช้าก็จะไปเรื่อยๆหอยมันเดินช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะนะครับมีอะไรดีก็จะมาถ่ายทอดให้พี่น้อง ได้เห็นได้ชมด้วยนะครับปีเป็นการ หากินเชิงอนุรักษ์นะครับตัวเล็กเรากินไม่ได้เราก็ เอามาปล่อยนะครับ เพื่อที่ว่าวันข้างหน้าเขาจะได้โตเราก็จะได้จับกินเนื้อก็จะเยอะกว่าเดิม นะครับอย่าลืมติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวจะมีปลา มีอะไรเดี๋ยวเข้าไปรับ ชมช่วงที่ว่าผมจะออกนะครับให้มัน โควิดให้มันซาซาก่อนนะครับก็จะออกไปตกปลาเหมือนที่เคยลงคลิปให้ทุกท่านดูนะครับฝาก FC ทุกท่านด้วย นะครับเพื่อความสนุกนะครับก็ได้ปลาไปกินสนุกสนานกันไป นะครับเจอกันใหม่ครับ